สวัสดีครับหมอนพรุษประภาสิรินะครับ หลายคนนะครับชอบถามหมอนะครับว่าหมอดื่มคอลลาเจนวันละกี่ซองนะครับเพราะเนื่องจากว่าหมอเองนะครับเป็นผู้ป่วยมะเร็งนะครับในลำไส้ในระยะที่ 3 ได้รับการรักษาโดยการคีโมและการฉายแสงครับทุกคนคงจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าการคีโมและการฉายแสงเนี่ยเป็นการทำลายเซลล์ในร่างกายรวมไปถึงโปรตีนในร่างกายของเราไปด้วยผิวนะครับจะเกิดความหมองคล้ำดำลงไปได้นะครับรวมไปถึงบางคนมีภาวะของการผมหลุดร่วงนะครับเล็บนะครับก็เป็นสีดำนะครับหมอต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนที่หมอจะเริ่มมีความสดชื่นและกระปรี้กระเปร่าแบบนี้นะครับหมอเองเนี่ยได้พยายามสอบถามคุณหมอมาหลากหลายมากๆเลยนะครับว่าหมอจะช่วยทุเลาตัวเองให้มีภาวะผลข้างเคียงของการรักษาการคีโมและการฉายแสงตรงนี้ไปได้ยังไงคุณหมอพูดมาคำหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วในร่างกายของเรานะครับส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเราสดชื่นและแข็งแรงเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือคอลลาเจนครับและนี่ครับอยู่ด้านหน้าผมเลยครับก็คือ boom คอลลาเจนพลัสครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า boom คอลลาเจนพลัสเนี่ยหมอไม่ได้เปิดใจในการที่จะดื่มตั้งแต่ครั้งแรกเพราะตัวหมอเองเนี่ยค่อนข้างกังวลมากๆกับการที่จะดื่มเข้าไปและวันนี้ครับเริ่มนะครับลองเปิดใจดื่ม boom คอลลาเจนพลัสเข้าไปนะครับรสชาติแรกต้องบอกเลยนะครับว่าดื่มง่ายมากๆรสชาติดีนะครับเหมือนได้ดื่มน้ำผลไม้ทำให้รู้สึกสดชื่นมากๆผิวจากที่เคยแห้งกร้านดำคล้ำไปเนี่ยหมอต้องบอกเลยว่าตอนนี้กลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วครับจะเห็นได้ว่านะครับถ้าใครเคยได้ดูรีวิวก่อนหน้านี้ที่หมอได้เคยให้ดูมาก่อนเนี่ยผิวบริเวณด้านนี้นะครับจะเป็นแขนที่หมอให้คีโมตลอดนะครับซึ่งแขนด้านนี้จะเกิดอาการไหม้จากการให้คีโมและหลายคนก็ถามมานะครับว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราต้องดื่มคอลลาเจนยังไงให้เพียงพอต่อวันนะครับแบบนี้เลยครับง่ายมากๆให้เอาน้ำหนักตัวของเราคูณด้วย1ครับถ้าวันนี้น้ำหนักตัวเราอยู่ที่60กิโลกรัมนะครับเราก็ดื่มคอลลาเจนได้มากสูงสุดถึง60กรัมเลยครับวันนี้ครับด้วยส่วนผสมที่เป็นสารสกัดจากทั่วโลกเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยนะครับถึง36ชนิดนะครับกับ boom คอลลาเจนพลัสนะครับทำให้หมอมีความสดชื่นและกระปรี้กระเปร่ามากยิ่งขึ้นวิธีการดื่มชงดื่มไม่ยากเลยครับเพียงแค่ฉีกซองนะครับแล้วก็เทลงไปในน้ำแบบนี้นะครับ น้ำ1แก้วนะครับประมาณ150 ml นะครับดื่มตอนที่ท้องว่างหรือตอนเช้าก่อนอาหารจะดีมากๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราจะมีสารสกัดบางตัวนะครับที่จะสามารถดูดซึมกับไขมันหรือว่าอาหารบางส่วนที่เวลาเราทานเข้าไปนะครับจะทำให้มีการดูดซึมได้ดีเมื่อเราเริ่มชงแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าคอลลาเจนของเราค่อนข้างละลายได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็อย่าตกใจนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้เราชงปุ๊บเห็นเป็นตะกอนสีแดงๆแบบนี้นี่คือสาหร่ายแดงครับเป็น astaxanthin นะครับซึ่งมี antioxidant เนี่ยมากกว่าวิตามินซีถึง 6,000 เท่าครับหมอต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสารสกัดที่สุดยอดมากๆใครได้ดื่มแล้วต้องทำให้รู้สึกว่าสดชื่นมากยิ่งขึ้นแล้วยิ่งใครที่ต้องการอยากจะให้ผิวมีสุขภาพดีมากขึ้นอมชมพูมากขึ้นนะครับข้อต่อข้อกระดูกนะครับเข่าต่างๆเนี่ยนะครับจะรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ดื่มทีไรก็สดชื่นทุกทีเลยครับโอ้โหเดี๋ยวนะฮะถ้าพูดไปผมดื่มต้องจะหมดแก้วเลยแน่นอนนะครับการดื่ม boom คอลลาเจนของเรานะครับเราสามารถดื่มได้เลยนะครับตั้งแต่ตอนเช้าก่อนอาหาร ดื่มตอนบ่ายช่วงท้องว่างแล้วก็ก่อนนอนครับและมีอีกหนึ่งสารสกัดที่หมอชอบมากๆครับคือ galacto-oligosaccharide ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของผิวใครที่มีปัญหาเรื่องของสิวอักเสบผิวอักเสบนะครับจะช่วยลดการอักเสบได้เป็นอย่างดีหมอเองครับรับการรักษาด้วยการคีโมและการฉายแสงมานะครับด้านในนะครับทางเดินอาหารทั้งหมดเจอแสงเข้าไปนะครับเกิดการอักเสบและเกิดภาวะของการเบื่ออาหารไม่อยากทานเพราะเนื่องจากว่าในลำไส้เรามีภาวะของการอักเสบตัวนี้จะเข้าไปช่วยทำให้ลดการอักเสบและวันนี้หมอสามารถทานอาหารได้เยอะมากยิ่งขึ้นครับถ้าวันนี้ใครที่กำลังมองหาคอลลาเจนดีๆอยู่นะครับหมอบอกเลยนะครับว่า boom คอลลาเจนพัทกล่องนี้คือคำตอบที่ดีสำหรับคุณและวันนี้เราสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนtheiconทุกคนเลยครับ
boom คอลลาเจนพลัสมอบโปรโมชั่นสูงสุดพิเศษสำหรับผู้ใส่ใจและรักสุขภาพ boom คอลลาเจนพลัส 1 กล่องมาในปริมาณสุดคุ้มถึง 14 ซอง และวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติ 890 บาท แต่วันนี้เราลดให้คุณเหลือเพียง 590 บาท แต่เดี๋ยวก่อนหากคุณสั่งซื้อในตอนนี้ เราขอเสนอให้คุณในราคาพิเศษ boom คอลลาเจนพลัส 10 กล่องราคา 8,900 บาท เหลือเพียง 4,900 บาท ตกซองละ 35 บาทเท่านั้น